สวัสดีทุกท่านมาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านของคุณพ่อมาลุ้นกันว่ารถดินเขาลงมาลงดินหรือยัง รอลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องเอ้ย รถดินจะมาหรือยัง รถดินทันได้มา มีแต่ชาวบ้านมา โอ้ชาวบ้านมาเต็มเลย สวัสดีครับ เออ รถดินท่านมาบ่
ยังครับ
เขาแล่นแล้วบ่
เห็นแล่นมาแหละแต่ท่านได้ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วลงไปแล้ว
เขาบอกว่าเฮาสิคิวแรกบ่เมื่อวานนี้
คิวแรก
ตาอันนี้ยา
อยู่เล่า3 โมง
จะมี
บ่
3 โมงกว่าที่นั่น
เอาค่ะ
โอ้ ตาบวมแล้วเนาะตาเนาะ โอ้
เป็นหยัง
ยา108เอาสำลีแล้วมาเด้อสุดแล้วก็ตากระทาเด้อ
ไอ้วัน108นะบอก
แห้งแล้ว
เขาซื้อมาอยู่เขาซื้อมาอยู่ซื้อมาอยู่ขวดละ100เออ
ขวดละ100
เนี่ย
อันนี้ให้ตาเจ้าต้องจุ่มหลายไหนมันเป็นที่น้ำมันนี่ตาเราต้องจุ่มหลายจุ่มหน่อยๆตากระทาแป๊บเดียวมันก็แห้งมันก็เศร้าเจ็บเศร้า
เป็นบ้านเป็นแผลหลายตัวนี้ฮะ
ค่ะ เอาสำลีชุบแล้วก็ทากินก็ได้
ลวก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 อยู่แค่ค่อยเขาก็บอกว่าไม่ร้อนไม่แสบไม่ไรกดอยู่เนาะเอากูเชื่อเอามือจุ่มลงไปเลยร้อนปักปักอย่างนี้ไม่ร้อนมันก็อุ่นเนี่ยถ้าไม่เชื่อลองดูจับมือไปมากดึงลุกดึงลุกเฮ้ยมันเขาก็หอนดีๆหมดไปร้อนไหมไม่ร้อนคลื่นผมไม่ร้อนไม่ร้อนโอ้คนเตะไป
เพิ่งตื่นนะคะ
โอ้เจ้าหน้ามาหน้ามายังเอามือมา
อ้าว สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ใจดีก็นอกจากอันนี้นะท่านก็มีของน้องโมจิด้วยนะ อันนี้นะ ไม่รู้อะไรไป
เออมึงนั่งที่ละ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไปนั่งตรงนู้น
ไปตรงนู้นบ้านใหม่ก็ได้
บ้านใหม่ก็ได้ปะ
ไปเอา
เอาไปถือเอาเลย
ถือหิ้วไปแกะดูสิ ผู้ใหญ่ใจะดีส่งอะไรมาให้โมจิ อะไรเนาะเป็นตะเกะได้อยู่บ่เนาะบัดนี้ <laughs> ไม่มีมีดเหรอลูก เอามีดไหม โอ้โห อะไรวะ อุ้ย จากผู้ใหญ่ใจดี เฮ้ย ออกมาแล้ว จิ ทางนี้ เอ้ย เฮ้ย สีอะไรเนี่ย สีชมพู อ่ะ ดึงออก เอา ดึง เออ ว้าว เอา นั่ง นั่ง นั่งสิ ลองดูสิ พอดีหรือเปล่า ว้า ชอบไหม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ อวยพรให้หน่อย
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ตัง ขอให้รวยๆ แล้วก็ขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆ แล้วก็ขอให้มีคนมาชมด้วยค่ะ
สาธุ โอ้ รถดินมาแล้ว โอ้ ดีใจมากเลย รถดินมาพอดีทุกท่านเลย รถดินมาพอดี อ่ะ ฝากไว้ที่นี่ทุกท่าน